สวัสดีทุกค
เย
นกลับมาพบกับ
้
BOSSUM อีกแล้วไม่ได้พูดนาน
หนึ่งเดือนที่จากกันไป เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสได้เจอกันก็เลยกลับมาทำคลิป reaction สักทีหลังจากที่แบบปิดตาย
<laughs>
ไปนาน
อ่ะวันนี้เรามาพบกับวงอะไรจ้าวันนี้เราจะมา react
วันนี้เราจะมา reaction วง
ITZY นั่นเอง
ITZY นั่นเองจากซึ่งนี้ก็เป็น comeback ล่าสุดเลย
คัมแบ็กกับมินิอัลบั้มที่ 4 ที่ชื่อว่า GUESSWHO นั่นเองนะจ๊ะ
นะจ๊ะกับเพลงโปรโมทที่ชื่อว่า Mafia in the morning นั่นเองจ้ะ
อยากให้พูดพร่ำทำเพลงเลยก็ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
นะจ๊ะ
อ่ะจ้า เป็นนางสายสืบเหรอ
เกลียดหุ่นความหุ่น
ฉันขอเพิ่มเสียง
โอ้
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 คอนเซ็ปต์แบบ dark ว่ะ
ชุดเปรี้ยวนะ
เออโอ
สวยมากตุ้มหูเลือด้นะ อู้
ชุดสวยนะอันนี้ให้เสื้อสวย
โอ้ โอเค
โอ
โอเค
้
I'm a mafia
โอ้สวยนะเซนเนียสวย
อู้
โอ้ โอ้
อันนั้น transition
transition ดีมากเออ
ปังนะ
เหมือนลายมนต์อะไรไม่รู้เลย
เออ โอ
โอ้
้ ไปไปไป คอนเซปต์ดีนะ
เออ
พี่ฮุกดีนะ
เออ จริง
อู้ ตืดนะ เรนจริง
โอ้ยชอบชอบชอบเล่นแขน
อืม
โอ้
ฉันว่าหลอนหูนะ
เออจริงอุ้ยเกียวสวยมาก
สวยมาก
เออ
น้องสวยมาก
เออ
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม
ใช่เขามีคอนเซ็ปต์ของเขา
จบยังจบแล้ว
จบแล้วใช่ไหม อ่ะ
เพลงแบบดูเร็วเหมือนกันนะดูแบบเดียวจบละ
เพลงเป็นเพลงที่เน้นฮุกจำ
แต่
หลอน
ดนตรีเนี่ยฟังครั้งแรกดนตรีคือติดหูนะตึงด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 ึงเนี่ย
จริง เนน Mafia จริงๆเราก็ได้เห็นแบบ
หลายคอมเมนต์
หลายคอมเมนต์แบบวิพากษ์วิจารณ์คือเราไม่ได้ไปฟัง spoil หรืออะไรแต่คือแบบมันผ่านมาทำลายแบบคนบ่นกันค่อนข้างที่จะเยอะ
เออก็เห็นพอสมควร
เนาะว่ามันอีหยังวะ
ตอนแรกเราก็แอบเฮ้ย
เออก็คือแบบ
จะยังไง
ก็คือไม่ตั้งความหวังละ
เออแต่พอได้ฟังก็
ก็ดีนะ
ไม่ได้แย่นะเรารู้สึกว่า
เออไม่แย่นี่ถือว่าชอบอ่ะเราไปคุยกันทีละเรื่องเลยดีกว่า
อ่ะ
พูดถึงเรื่อง MV ก่อนดีกว่า
MV ก็ดี
ดีสวยมาก setting สวย
ขอชมแบบการแบบเล่น transition การตัดต่อ
คนตัดต่อดีใช่
คือดีคือแบบมันดูสนุกดูมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่และ setting ก็สวย
สวยดูลงทุนนะ
ใช่ใช่ MV
แบบไฟเฟยมี backup คืออลังการงานสร้างเสร็จสวยจริง
costume ก็สวย
ๆ costume ก็ดีมีหลายชุดด้วย
มีหลายชุดเออชอบชุดดำใช่ชุดดำเยี่ยวมาก
ชอบชุดดำ คือมันเป็นความแบบหนังแนบเนื้อที่แบบ
อ่าเออ
ว้าว
อืม
ดูเท่อะมันดูเท่แล้วก็ดูแบบเซ็กซี่จริงๆอ่ะในเรื่องของเพลงบ้างก็จากที่เกริ่นไปเมื่อกี้
ใช่ ดูแบบเซ็กซี่ อ่ะ เนาะเออมันก็มีความติดหูความดีอยู่
สำหรับการฟังครั้งแรกของเรา
ส่วนตัวรู้สึกชอบท่อนของ Lia
เพลงเนี้ยชอบเสียง Lia มาก
ใช่ใช่ใช่ส่วนตัวเพลงอื่นๆอ่ะท่อน Lia จะรู้สึกแบบเฉยๆแต่เพลงนี้คือชอบท่อน Lia ทั้งหมดเลยเหมือน skill การร้องของน้องจะดีขึ้นแต่มันก็มีแบบบางท่อนที่รู้สึกว่าอีหยังว่าที่เหมือนบ่นๆอยู่
คือตอนเนี้ยมันเร็วมากจนเราโฟกัสไม่ทัน
เออ
ก็เลยพยายามจับเท่าที่จำได้ว่าแบบยังไงบ้าง
แต่ส่วนใหญ่รู้สึกจะเป็นแบบท่อนแรปอะไรอย่างเงี้ยเออท่อนแรปที่เหมือนจะไม่ใช่แรป
เป็นร้องเร็วเหรอ
มันแบบเออเป็นร้องเร็วแบบบ่นๆน่ะอ่ะแต่รวมๆก็คือรู้สึกโอเคก็รู้สึกไม่ได้อีหยังวาขนาดนั้นเออ
จริงๆแล้วเพลงเนี้ยก็คือได้ JYP เป็นคน
แต่งอีกแล้ว
ทำ อีกแล้วเออแล้วคนก็จะสาบ
อืม
อย่านะ
อ่ะทุกคนตอนนี้คือช่อง ITZY เนี่ยก็มีเป็น performance
จากโชว์เคส
ใช่สองเพลงก็คือเป็นเพลง Mafia in the Morning กับเพลง Side Track ที่มีชื่อว่า Sorry Not Sorry
ซึ่งเราก็จะไปดูกัน
ใช่ว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะอ่ะไปฟังกันเลยดีกว่าจ้ากับ Sorry Not Sorry โอ้
กองทีมกองทัพเหรอ
เหมาะกับไปเปิดในคอนเสิร์ตมาก
อุ้ยชุดเท่มาก
โอ้เป็นเหมือนทหารเรืออะไรเงี้ย้
โอ นี่คือ dance performance เหรอหรือ intro
น่าจะ intro หรือเปล่า
โอ้เท่มาก
เออ
โอ้
ไม่
อืม ดูดีนะ
เออ
คือฉันชอบดนตรีเพลงนี้ เหมือนมีเครื่องสายอะไรสักอย่าง อืม
เออ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่หน่อยหน้า
เลิศนะเอาจริง
เออ
โอ้ ยาแรปเหรอ
เออ ลองเร็วลองเร็ว
อืม เออ ฉันเกลียด ความผมบ๊อบและแว่น
เออ คุมธีมมา
ฉันชอบเสียง เหมือนกีตาร์ข้างหลังมากเลยอ่ะ อืม
เออคมยั่วยวนเออ
สวยนะ
feel สวย
ชื่อสวยไม่แอเรียล
เนี่ยชอบท่อนเนี้ย
อืม
โอ้
ท่อนฮุกดีนะจริง
เออ
มีท่าไหว้เหมือนกันเลย อื
เออ
มสวยมาก เออ โอ้ เอ้า ท่าเต้นดีมากเลยอะ
เออ ชอบมันมี back ข้างหลังแบบมันดูฮึกเหิมมากเลยอะ
อืม เดือดนะเพลงเนี้ย
อืม เออ
เออ เว้ย
เออ
อืม ชุดนี้ใช่ไหมใน MV
เออ
สวยยังไงยังไง
นางเล่นหูเล่นตา
เออ
อูเมคอัพแบบ
ว้าว อุ้ยท่าดีมาก เฮีย
ชอบท่อนเปิดมาก
อ้าว อืม เออ โอ
โอ้้
ฉันชอบ pre-hook จริงๆเลย
สมิดา
Mafia อ่ะจริงคือย่อเยอะเหมือนกันนะเพลงเนี้ย
เออจริง ปวดเข่าอ่ะ
คือหัวข้อหัวเข่าเนาะหนึ่ง
เออ
เอล อืม อืม โอ้ ถ้ามีความแข็งแรงนะ
อืม ฉันชอบ inner แต่ละคนมากเลยอะ
อืม
โอ้ย
เก็บเล็กเก็บน้อยนะ
เออ
เนี่ยท่าเนี่ยดีเลิศ
เออจริง
อืม ปุ๊บ อ้าว
เออ
มีไฟเนี่ยคือไฟจริงป่ะไฟจริง
ไปจริงจ้ะ โอ้ยก็เลิศมาก
เออ มาเฟีย
เออ เป็นไดล่ะ
ดุดันมาก
อ่ะ จบไปแล้วนะจ๊ะกับ performance ทั้งสองอัน ก็คื
จาก showcase ยังไง
อปังอยู่
ซึ่งมันต่อกันเลยจริงๆเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้เราแอบคัดเรียกว่ามันจบแล้วอ่ะจริงๆคือมันมีต่อ
ใช่เออ <chuckles> ใช่
คือมันมีต่อเอยก็ยาวๆเอาที่ Mafia ก่อนละกัน
อืม
จากที่ดูก็คือถ้าก็คือมีความแบบดุดัน
อืม
ดูเป็นแบบแก๊งสเตอร์สมกับ Mafia ชื่อเพลง Mafia
อืม ส่งกับคอนเซปต์ ซึ่งเราเนี่ยชอบท่อนเปิดมาก ตั้งแต่ท่อนเปิดเลย
ท่านเปิดดีนะ
เออ ท่อนเปิดดี
แล้วคือท่านนี้แบบมีการแบบลุกนั่งนั่งลุกลุกลุกคือเยอะมาก
เออ เสียว
คือฉันปวดเข่าแล้วตอนเนี้ยเอาจริงๆมีท่าหนึ่งที่ชอบคือท่าที่แบบที่จับ
<chuckles> อืม อ่าอืมนั่นเราก็
ต่อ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 กันเป็นแบบ เหมือนสายใยอ่ะอันนั้นคือดีคือดีจริงๆถ้ามันมีความแบบเหมือนจะไม่ยากไม่ง่ายแต่มันมีความแบบ
ใช่ เออนั่นก็ชอบอืม
detail ละเอียดเล็กน้อยที่แบบซ่อนอยู่
พี่ว่าน่าจะยากถ้าเอาไปเต้นจริงน่าจะยาก
เยอะคือเห็นอันเงี้ยอาจจะแบบ
เออ จริง
ง่ายแต่พอจริงคือแบบโอ
ก็คือ้มันเพลงของ ITZY อ่ะ ก็คือน่าจะขึ้นชื่อแหละ
คือขึ้นชื่อในเรื่องของความยากของ choreograph จริงๆ
เออความเหนื่อย
ความเหนื่อยจริง
ใช่ ก็ต้องลองไปเต้นดูถึงจะรู้นะจ๊ะ
ๆแต่ว่าถ้าได้ก็คือโอเคเลย
อืมโอเค ใช่ชอบเลย
คือแบบมีกับกิมมิคเป็นท่าปืนเอิงเอยแบบอะไรเอ่ย
แล้วเขาก็มีท่ากิมมิคปีดของเขาเหมือนกันเหมือนเดิมใช่เป็น signature
ไอ้เป็น signature น้อยคือยังไงก็ต้องมี
performance ของ Sorry Not Sorry พูดถึงภาพรวมเลย
ภาพรวมเลยละกัน
เออ ก็คือเพลงอ่ะ ดีชอบมาก
เพลงรู้สึกว่าหุยดีมาก
เออใช่ ก็คือตีคู่กันมาแบบโปรโมทเป็น double
เราว่าดีเลยนะ
เออ ใช่
คือเราชอบดนตรีของเพลงเพลงนี้มากเพราะว่าคือในดนตรีมันถ้าฟังดีมันจะมีแบบเหมือนเสียงกีตาร์หรืออะไรเครื่องสายสักอย่างที่คลออยู่ข้างหลังคือเราชอบมากอันนั้นคือดีมากเพลงก็ดีด้วย
เพลงดี performance ก็ดีนะ เออ เอาจริง
คือสองเพลงนี้มันมีให้ความฮึกเหิมคล้ายๆกันแต่มันก็จะมีความรู้สึกที่ต่างกันออกไป
ใช่ ของ Mafia อาจจะรู้สึกแบบแสบซ่านิดนึงเป็นแบบแก๊งสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้รู้สึกแบบฮึกเหิมอาจจะเพราะแบบตัวเพลงแล้วก็มี
อืม อืม
backup ที่เวอร์วังเออ
อืม
ใช่ มันทำให้รู้สึกแบบฮึกเหิม
แล้วคือ performance ก็คือแบบขน
ในอีกทาง
backup เอยอะไรเอยมี prop มีธงคือแบบยิ่งให่ญ่อลังการมาก
เออ prop ก็มีใช ก็คือเหมาะสำหรับไปเปิดคอนเสิร์ตเลย เอาอันเนี้ยไปเปิดคอนเสิร์ตได้
จริงคือดีเลยท่าเต้นก็คือมันมาก
อืม อืมก็คือเออ
ดูเดือดมาก
ก็คือสวยนะ
เดค cover คือถ้ามาดูก็คือแบบแกะแล้วพร้อมแล้วกับการลงแข่ง
เออ น่าจะซ้อมแล้วล่ะ
ซ้อมละเตรียมลงละ
เออ อ่ะ ภาพรวมสำหรับการ comeback ของอัลบั้ม GUESSWHO อัลบั้มที่ 4
อืม
เออ ก็ถือว่า โอเคนะ
ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งของ ITZY เลยก็ว่าได้เพราะว่า
ใช่ รู้สึกแสบสันขึ้นจริงก็เป็นแนว ITZY นั่นแหละแต่อันนี้รู้สึกแบบมีความผู้ใหญ่ดุดันขึ้น
dark มีความใหญ่ มีความเท่มีความคลัชขึ้นอะไรประมาณนั้น
ใช่
ยังไงก็ไปฟังอีกหลายรอบเลยแหละทั้งสอง่เพลงเลย
ใช จริงๆคอมเมนต์คนคอมเมนต์ก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะเพราะเรา
มันแล้วแต่คนฟังด้วยว่าคนเขาแบบ taste แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ส่วนตัวเราก็โอเคนะให้ผ่านอยู่นะ
แต่ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้นะว่าชอบไปไหนมากกว่ากัน
ต้องไปฟังอีกหลายๆรอบถึงจะแบบวัดว่าสองเพลงเนี้ย
ใครขึ้น number one เพลงไหนคือ number one
number one นะน้องนะเพลงไหนกันนะจ๊ะ
นะน้องนะ อ่ะ
จบไปแล้วนะจ๊ะทุกคนสำหรับ <laughs> ลืม
ชอบคลิปนี้
จบไปแล้วนะจ๊ะทุกคนกับ Reaction คลิป ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับเราด้วยนะจ๊ะ
สำหรับเราต้องลากันไปแล้วนะจ๊ะอันยอง
อันยอง